วันนี้วันพระ นึกถึงคำนี้นะโยมว่าความสุขความทุกข์ของคน อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี จะขึ้นศาลาไปทำบุญนะเห็นใบกล้วยที่โยมเขาตัดไว้ นะไม่ว่าเราจะมีใบสีเหลืองใบสีเขียวหรือว่าใบที่แก่เต็มทีแบบนี้ มันคงไม่ได้ตอบว่าอันเนี้ยมันจะมีความสุขที่สุดหรือว่าใบเขียวจะมีความสุขที่สุด นะหรือว่ามีกระเป๋าจะมีความสุขที่สุดแต่มันขึ้นอยู่กับเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามีมากกว่าใบนี้จะเอาไปทำอะไรดี ก็บางคนอาจจะมีความทุกข์กับมันเพราะว่าอยากได้ใบนี้ นะขึ้นอยู่กับเรามีอะไร อย่างตรงนี้เราต้องการความเงียบที่สุด นะแต่โยมนะโยมที่เป็นโยมชาวมอญเขามากรีดยาง แล้วมาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้ เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงดัง มันคงไม่ได้ตอบว่าสุขที่สุดหรือทุกข์ที่สุดจากเสียงมอเตอร์ไซค์แต่ขึ้นอยู่กับ เราจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มากกว่า นะเช่นเสียงมอเตอร์ไซค์มาอ๋อโยมเขากำลังทำกินเขาไปเลี้ยงครอบครัวเขาเขามีความสุขจากการที่เขาได้วันละ นะ500 400 300เราดีใจกับเขาด้วยนะสาธุถ้าเราไม่เป็นทุกข์ใจกับเสียงมอเตอร์ไซค์ก็ดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมมันมีอะไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับมันเหี่ยวหรือว่ามันเหลืองหรือว่ามันเขียว นะหรือว่า กระเป๋าแต่มันขึ้นอยู่กับเราคิดยังไงกับสิ่งนั้นมากกว่า ทุกคนอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันแต่บางคนก็เลือกที่จะมีความสุขได้กับต้นทุนที่มี ความสุขหรือความทุกข์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรามีอะไรแต่มันขึ้นอยู่กับเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามีมากกว่า บางคนอาจจะมีน้อยบางคนอาจจะมีเยอะมีเยอะมี10ล้านแต่ยังอยากได้100ล้าน ก็อาจจะไม่มีความสุขกับเงิน10ล้านที่มีก็ได้คนที่มีอยู่200อาจจะมีความสุขที่สุด มากกว่าคนที่มี10ล้านก็ได้เพราะเขาอยากจะได้แค่150ได้เกินเป้ามาตั้ง50ก็มีความสุขได้จากสิ่งที่มี นะเดินผ่านใบกล้วยเช้านี้วันพระ ก็ขอเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆนะวันนี้วันพระ ขอทุกท่านจงชนะใจตนเองชนะคนทั้งโลก แต่ถ้ายังไม่ชนะใจตัวเองก็คงไม่มีความสุข นะก็ขอเจริญพรวันพระ อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุวันพระนะโยม